หัน หัน เงินแสนบ่คือเอาแต่กระดาษออกมาบัดนี้ โอ้ย หันมาใหม่เบิ่งก่อนนะ เงินแสนมันคือเอาแต่กระดาษหลบมาบัดนี้พี่น้อง <laughs> โอ้ย ตายโลด <laughs> เบิ่งพี่น้อง อันถือเงินเข้าไปเป็นตึ๊บ บัดหลบออกมานะ แต่กระดาษ A4 สองแผ่น <laughs> โอ้ย ข้อยก็เมื่อยนำเจ้าเด้อเนาะ เฮ็ดงานตากแดดตากฝนมาเบิดปีเบิดชาติ นี่บ่ ส่ำนี่บ่
งานมาเบิดปีอยากตากแอร์ชั่วโมงหนึ่ง
<laughs> เขาไปจากตากแอร์ก็สแกนจ่ายก็ได้ ไปพี่น้องเลาะตลาดบัดนี้ โอ้ย <laughs> วันนี้หมดงานแล้วนะคะพี่น้อง เบิดงานแล้ว เอา ไปกับเบี้ยใหม่นี่แหละ
มะยงชิดเท่าไหร่
มะยงชิด
180 มันเป็นไซส์ใหญ่
<laughs> ไป ไป แดดละพี่น้อง เพื่อมาฮอด เพื่อใช้หนี้แล้ว <laughs> พละนายได้ เงินกระเป๋าบ่มีเอาเงินซื้อ